อีก
โอ้ยมัน
เดี๋ยว
อันนี้บ่ได้เลยตอนนี้ พี่น้องเอ้ย กล้องหน้าบ่ได้เลยตอนนี้
ดีใจดีใจนะคะ เพราะว่าเจ้าของกระถือกน้ำมานะเจ้าของกระถือกน้ำ
เถือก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 แตกถล่มเถือก
แม่รัดเราก็ถือกสามโตท้ายคือการเล่าฝันเลยฝันเล่าฝันว่าคนเอินแปลลอตเตอรี่ คนแบบเอินแปลลอตเตอรี่36
36
แล้วก็ไปยิบ736เนี่ยมันก็ถือเลขรางวัลเลขท้ายสามตัวเป็นบอ 736เต็มเต็มๆค่ะ
แม่น
เต็มเต็มๆเด้อ
เต็มเต็มๆเลยน่ะ
อืม
ไหนไหนเอามาดูมีใครถูกบ้าง มีใครเข้าบ้าง
เอาของพ่อให้ห้าพ่อด้วย
อันนี้ของเฮห้าผ้ารวยเฮห้าผ้ารวยถือบนล่าง
เข้า
น้ำได้บ่
บ่กลับบ่ เอาก็ดีตัว
นี่ค่ะเฮห้าผ้ารวยก็คือพ่อเฮห้าบอก
แม่
แมนแมน
ของเขียนว่าอาจารย์ใหญ่เนาะ
ไปเขียนอาจารย์นะ
ห้าพารวยเนี่ยเห็นบ่น่ะ
นั่นเด้
อันนี้ของพ่อเฮห้าผ้ารวยเล่าเขาทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะ2906ลงเล่าลงทางช่องเล่าเบียวบ่ได้ลงเพราะว่าเบียวเฮ็ดบ่ทันคือกันเบียวก็อักอยู่ในห้องเบียวเล่าก็เฮ็ดของเล่าไป
แม่ก็บ่ได้
เพราะว่าต่างคนมือนี่มือเลขออกมันต่างยุ่งไง
ถ้าวันหวยออกมันจะยุ่งมากเลย
เล่ากับมาปล่อยมือหวยออกมื้อนี้เฮาก็บ่เลยบ่ได้ทายเล่าแต่ว่าได้ทายตะเหล็กล็อกกทมของเล่าน่ะมันเข้าอยู่
อืม เป็นยังไงสร้างเป็นยังไงสร้างกระถือแกพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งกล้องหลังเด้อดูช่างได้ทุกคนเลย
เลขรับสายครับงวดแรกเข้า06เต็มๆนะคะ เดี๋ยวก็ได้ลอตเตอรี่ใบดึงอยู่จ้า06เต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ๆดีใจกับผู้โชคดีทุกคน
เบิ่งน้ำนองเดียว FC มาหลายบ่
600
สวัสดีค่ะ มีผู้ใดหมานบ่ พี่น้องมีไผหมานบ่ขอเสียงคนหมานขอเสียงคนถูกหวยในอยเด้อ
รับเจ๊แพรเจ๊แพรฟันศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฟันหกน้ำดีเราล่องหกดิศูนย์กับหกศูนย์กับหกไปกับไอ้อย่างเราก็ศูนย์กับหกกับหกเดี๋ยวว่าเข้าใจอะนะ
อืม เอามันก็มา0กับ6
ทั้งศูนย์ทั้งหกเราเด่นเราก็เลยฟันศูนย์แต่ว่าเราก็จับ06ให้น้ำนะเลขรับเจแพรเนาะ06รับอิสราเอลให้
ทีมงานสร้างถึงมัดเขาแก้ว่านี่ถึง2 ล้านมาสั่น
รับอิสราเอลให้592ถูก
ฮะ
392
เออ
เดี๋ยวไปทำสัมภาษณ์น้ำก่อน
<laughs> พุ่นน่ะปิดหน้าไว้แล้วดิกำลังปิดหน้าไว้แล้ว
เอาก็ใส่หนาใส่โม่งก็ได้เดี๋ยวสิไปถาม
คนงานคนงานเพิ่น เอาน้องเบล รางวัลที่ถูกอ่ะ นี่
อันนี้ถือรางวัลเลขท้าย3ตัวของแม่รัตมณีเลขฝันเล่าฝันว่าคนเอิ้นไปเอาลอตเตอรี่36เราก็เลยไปเอาอีหลีในความจริงเราก็เลยไปหยิบ736เราก็ได้เลยลอตเตอรี่1ใบจ้า
ของแม่รัดเด้อ ท้ายสามตัวได้เลย
736แล้วก็อันนี้ของเบลนะคะ
อันนี้ น้องอลิชาหยิบให้พร้อมมันบ่
น้องอเลชาหยิบให้มาตรงกับเลขลับเลขลับสายเขมร06เบลก็มัก ก็เลยได้1ใบนะคะมันมานจ้ามันมาน
สวัสดีค่ะ FC เป็นยังไงเนาะคือเงียบแท้เนาะคอมเมนต์ทักทายกันมาได้เด้อ ผู้ใดโชคผู้ใดมาน มาเว้าสู่กันฟังแน่เด้อมานหลายปานไหน
รับอิสราเอลน่ะ
รับอิสราเอลเข้านะคะ เขา ดัง
บุ้ยมันเลขท้าย3ตัวมันออก736บ่แล้วเราให้763ดีเนาะอุ้ยถ้าแบบคันบอกกักนี่แม่นแบบว่าเอ้ยถือเลยอ่ะ592ออก392บุ้ยคุณผู้ชม
แมนแมน นั่น
แน่นอนบ่แน่นอนบ่ มีผู้ใดถือบ่จ้ารายงาน
แต่ว่าบาทเขียนมันเขียน29เนาะ
เพิ่นตัดเป็นหยังคือตัด29คือบ่ตัดแบบนี้แบบก็งงคือกัน
โอ้ยตัดเลขแหม
ที่จริงถ้าตัดนะมันต้อง59 52 92มันต้องตัดเลขจังซี่
92 มึงดูมาตัดเลขกลับ
มาตัดเลข29คือตัดผิดนะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก
จ้ะมันบ่ตรงเนาะ
บ่เป็นหยังดอกถือว่ามันตามหลักมันก็คือถูกนั่นล่ะค่ะตามหลักนะเพราะว่ามันมาบน
จ้ะ
นำ นัก ได้อยู่ค่ะนิดหน่อยดีใจกับคนที่ถูกนะคะ ก็บอกอยู่เด้อค่ะว่าเลขลับที่มานี่มันบ่แม่นมาลับมาจากกองสลากมันบ่แม่นเลขหลุดมาจากกองสลากอีหยังทั้งสิ้น เป็นเลขที่มาจากคน บ่รู้ว่าเพิ่นได้มาแบบใดคือกันเพิ่นอาจสิเฮ็ดเอา
ได้อยู่จ้าว่าสั่น เลขมัก
เลขมักเลขชอบเลขฝันเพิ่นก็ได้แล้วเพิ่นมาบอกว่าเป็นเลขลับจังซี่ก็ได้เพราะว่าเฮาก็
จ้า เพิ่นก็เอาเคสเด้
เพิ่นก็ต้องถือเคส
เพิ่นเอาเคสเด้แต่ละคนก็ต้องมีเคสค่ะคุณผู้ชมเพิ่นก็สิ บอกว่ารับแน่ล็อกแน่เลขมีที่มาแน่มันสิเป็นไปจังซี่
เลขออกแล้วจังเอามาให้เบิ่งบ่อย
เอาแสดงว่าเราบ่เบิดได้เบิ่ง
แสดงว่าบ่ได้ติดตามเฮาลงตลอดแห่งทาง Facebook นี่แห่ง
เกลื่อนเลย
เต็มไปหมดค่ะรับอิสราเอลทาง Facebook แห่งหลาย ทาง Facebook นี่เต็มเลยเขาอั้นค่ะ 92
อ๋อไม่ถูกคุณพิษณุไม่ถูกเขาปิดลับ
อุ้ยเข้าหลายอาจารย์เลยอ่ะ
นี่อาจารย์ไหนเข้าเอาน้องเบลเซียนรุ่นกลับแล้วว่า
เนี่ยว่าพ่วง
เซียนรุ่นเข้าสามตัวตรงเลย
เซียนรุ่น เซียนรุ่นชุดเต็มลาวเข้าสามตัวตรง 392 นะคะ
เห็นอยู่จ้า มันตรง
เลขหลักร้อยเข้าสามเต็มๆ แล้วก็ลาวเข้า 92 เต็มๆ คือกัน เลขวิ่ง 3 กับ 2 โอ้ย กระจุยกระจาย เซียนรุ่นงวดนี้ลาวนะ
จักสิว่าจั่งใด
งวดนี้ลาวก็มั่นใจค่ะ
ชุดสองตัวบัดนี้น้องเบล ชุดสองตัว เปิดข้างหลัง ข้างหลัง ไม่ใช่ แผ่นข้างหลัง ดีใจนำเด้อจ้า ผู้ใด
สองตัวเซียนรุ่นจ้าเข้า
ตรงๆ เลย
92 เต็มๆ นี่จ้า เต็มเป็นเต็ม แตกเป็นแตก ม่วนเป็นม่วน
เซียนรุ่น ค่ะ แตกคักว่าซั่นคุณ
โอ้ย มื้อแลงเฮาสิกินหยังแม่
ทัศวรรณ
<laughs> ตอนกลางเว็นกินข้าวกับตำบักม่วง
<laughs> ตำบักม่วง
<laughs> สิบอกอิหยังเด้อ พากันกินข้าวกับตำบักม่วง บ่มีแนวกินกับปิ้งปลาขี้โกะ
นี่จ้าเซียนรุ่น
ตอนกลางเว็นน่ะกินข้าวกับปิ้ง
อันนี้คือเซียนรุ่นนะคะ
งวดหน้าขอใหม่ได้เลยจ้า ได้เลย ได้เลย ขอบคุณอ้ายพ่องๆ หลายๆ เด้อที่หาแนวทางดีๆ เด็ดๆ มาฝาก
พ่องๆ บอกเขามา
บ่
หมู่เจ้าคือตัดเลข นี่เซียนรุ่นแตกสามตัวด้วยนะคะ
โทรศัพท์อยู่ไส พาโทรหาลาวก่อน
นี่เซียนรุ่น โทรดู บ่แม่นสายลาวใหม่แล้วติ
สายไอ้พ่องๆ ใหม่แล้วไป ซื้อแล้วไม่ได้ตัด 92 ค่ะ 592 อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ งวดหน้ายังมี เพิ่นยังออกให้เฮาอีกโดนอยู่ดอก เพิ่นบ่เซาออกง่ายดอก
พ่อจ้อยกับเขาเด้น้องเบล พ่อจ้อยเขาตั้งแต่
สาวน้อยร้อยล้านเลขล็อกวงในนะคะ ให้ 306
จ้อย
มันออก 06 ใช่ไหม ตัดเล่น 06 ถือว่าเข้าอยู่นะ
<coughs> ได้รับสายเขมรจ้า 100 บาท เย้
เย้
ดีใจด้วยนะคะ
ได้กับน้องเบลบ่ รับสายเขมร
นี่เดี๋ยวเบิ่ง แล้วสิว่าจั่งใดนะ
คุณ SDJ ดีใจด้วยค่ะ เดี๋ยวลองโทรหาอ้ายพ่องๆ เบิ่งก่อน แล้วว่าลาวโอเคบ่
ดีใจนำเด้อผู้ถืก โอ้ย กดเราหายใจโล่ง
ขากล้อง หาขากล้องมาเลย
เห็นคือกันค่ะ 592 763 เห็นครับ ถืก 100 บาท ได้ 4,000 ครับ เย้ ดีใจด้วยนะคะ ช่องเทียมเจริญทรัพย์นะคะ ดีใจนำจ้า
โอ้ย ได้หลายปานใด ได้หลายปานใด พูด FC ดีใจหลาย เฮาบ่ขายหน้าขายตาดอก
<laughs> เป็นจังใด เป็นจังใด
บ่ขายหน้าขายตาเฮาดอกเนาะ หนุ่มอิสราเอลเด้อนี่ อ้ายพ่องพ่องเด้อค่ะ คุณผู้ชม ขอบคุณอ้ายพ่องพ่องหลายๆ เด้อที่เพิ่นหาแนวทางมาฝากเฮาอะนะ เพิ่นนี่นี่เป็นต้นตำรับเนี่ย ค้นหาทั้งลับเจ๊แพร <coughs> ลับอิสราเอล ลับเกาหลี อยู่นำลาวหมด จักลาวไปหามาแต่ไส ลาวคือเก่งแท้
<laughs> อ่า
เออแม่นอยู่ข
บ่ขายนาได้ไปต่อคุณได้ไปต่อค่ะ
อบคุณครับบริษัท FC โอ้ยขอบคุณเพิ่นเด้อค่ะ
ได้ไปต่อ
เสียดายเนาะอัน 763ฮะ
สัญญาณชัดไหม
เอาเมียวคอยตายบ่
สัญญาณชัดไหมกำลังขับรถขึ้นเขา
แมวตายบ่โอ้บ่มันจะอยู่ เอาขับรถขึ้นเขาไปซ้ายไปซ้าย
นอนตากแดดเนาะ
กำลังอันนี้เห็นไหมอัน
มันกินอันนั่นพอเอามัน
ออกจากกรุงเทพออกจากกรุงเทพกำลังนี่เขาไอ้สระบุรีเขานี่
เอาไปเฮ็ดหยังกรุงเทพเนาะไปขึ้นเงินรางวัลที่หนึ่งติ
มาคืนเงินมาขาดได้เงินแต่มาคืนในประเด็นมัน
แสดงว่า
592มันมาออก3มันออก392ก็เลยขี่รถกลับก่อนนี่
แสดงว่าเจ้าไปบุกอยู่กองสลากเลยมันบ่นี่ป้าดอยู่กรุงเทพพนาไปบุกกองสลากเจ้าของ
ปะโถ ขับรถลุยกองสลากตัวนี้บ่ธรรมดาตัวนี้
เมื่อคืนนี่ขับรถมาถ่ายขับรถมาถ่ายของฉลากเนี่ยสำนักงานเนี่ยวันนอนถ่ายเมื่อคืนนี่
บุ้ยเจ้าต้องออกเด้อบ่ออกนี่บ่ได้ได้เหยียบไปแล้วบ่ <laughs>
โมบิลแห้วเหมือนเดิมสั้น
เฮ้ยเหยียบบันไดผิดทางนึงว่า
โอ้
มันหามันกลายเป็น300
ย เอาก็บ่เป็นหยังมัน
โอ้ยคันสั้นสิได้ทั้งบนทั้งล่างแล้ว
อัน 763น่ะเนาะมันไปออกเลขท้ายสามตัวแหม เจ็ด
แอนเสียดายครับ
เนาะ ขอบคุณค่ะแอดได้ทุนคืนตามกันต่อเด้อล่อไอ้พงพ่องล่อบ่าวอิสราเอล
บัดนี้อย่าปล่อยซ่าเลยเด้อ
เดี๋ยวปล่อยซ่าอะไรเขามาปล่อยตัดหนาเห็นบ่น่ะน่ะรับอิสราเอลมาทางใดอีกกันนั่นน่ะ
มามี ให้ FC เสียเงิน
ไก่จ้อยดิไก่โยเก่า
อันมันมีรับอิสราเอลมากกว่าหมู่เบียวแม่นบ่ค่ะมือหนึ่งที่เขามาลงอะนะ
<laughs>
คนละเจ้าเด้อค่ะเดี๋ยวสิเข้าใจผิดว่าอั่นบ่ถูกบ่เห็นถูก 669มากี่ตัวอีหยังสิว่าอีกล่ะ
อัน เพิ่นก็อาจจะมา เพิ่นก็ว่าอาจสิมาตั้งแต่อันอิสราเอลคือกันนั่นล่ะ
อืม
ความหมายนะ
บ่หมายถึงว่ามาคน
มันแห่งมาคนละสายคนละเจ้า
ละเจ้ากับเฮาเพิ่นสิเข้าใจผิดแหม
ซีเป็นกระเบื้องดอกครับ
ได้06ของปู่เสือค่ะว่าซั่น
อ้าวทำไมจอนั้น ตรงนี้เนาะ
อืม
เอ้ยดีใจเฮารวยยกช่องเลยเนาะ
ดีใจโอ้ยเบลก็ถูกอยู่ถูกอยู่ถูกอยู่06
รับสายคอมเมนต์บ่น้องเว้ย
<laughs> รับสายคอมเมนต์ดิ
92มา
เอาลืมรับสายคอมเมนต์เบลบอก06เต็มๆน่ะ
นั่นแล้ว
เออ งวดแรกน่ะ
โอ้
ใช่ FC กระจุยกระจายอุ้ยเลขลับเฮาแตกเจแพ้กับ0กับ6 0กับ 6 0กับ6อยู่นั่นล่ะเล่าน่ะวิ่ง0กับ6น่ะมันหมายความว่าทางใดแบบงงนะ
โอ้
มากอดคอกันมาอันตอนเลยนะ
โอ้ย
เราจับให้อยู่เด้อ06เต็มๆอยู่เข้ากำกาม
เสียรีมันแต่ฟังไปฟัง07
พ่อสวัยเจ็ด
ไม่เน้น 07
พ่อสวัยเจ็ดไม่มาล้านเปอร์เซ็นต์แมันบอโอเคผ่านฉลุย
อันนี้ก็ผ่านเฉย
บ่ได้ทุบหำแล้วจ้อย
เราให้904นะพ่อสวัยนั่นน่ะ
<laughs> อืม
904 604
อืม
ครับ
ติดศูนย์ติดศูนย์เนาะ
ครับ ส่วน วันนี้ถือว่าสอบผ่านหลายเจ้า
สอบผ่านสอบผ่าน
สำนักหลายเซียน
ตามให้ไวๆหน่อยนะไอ้พ่นพอง
กดไลค์กดแชร์ติดต่อด้วย
ติดตามไว้เด้อกดกอกระแสไว้สำหรับอายพ่องพ่องอายพ่องผ้ารวยอายพ่องคนเดิมทางเพจ แล้วก็ทาง YouTube อายพ่องพ่องออนซอนทินอีสานนะคะ
ทาง YouTube
ช่องของแท้เด้อ
สาร
เกาะติดตามไว้นะนี่คือคนที่ไปเอาเลขมาให้เรานะเนี่ย คนนี้นะ
พระเอกพระเอก
พระเอกนี่นี่นะ
พระเอกขี่ม้าขาวเว้ยขี่ม้าขาวอีหลีนี่ของแท้
เสียดายเสียดายขี่รถมาถ่ายกองฉลาก
ได้หลายปันได้ล่ะ ซื้อบ่
นะ
ซื้อบ่
ว่าได้ปนอยู่ดอก
โอ้
ว่าปั้นกุนปั้นเตี่ย
พอได้
ว่าได้การน้ำมันกลับบ้านอยู่
โอ้
<laughs> เออดีใจน้ำเด้อ
จ้าจ้าเอาตามต่อเด้อตามต่อ FC เอาขับรถจ้าเดินทางปลอดภัยจ้า
โอเคครับครับครับผม
เดินทางปลอดภัยจ้าขอบคุณค่ะ
ครับผมยินดีครับครับ
จ้า นี่แหละค่ะคุณผู้ชมอ้ายพองคนเดิมอ้ายพองพองพารวยนี่ของเราเนี่ย เห็นบ่นี่ใบจริงนี่นี่ใบจริงนี่ลายมือเราเนาะ เฮาสิไปไสบัน
คุณชาญทิพย์ บำราบละว่า
ไปหาเส้นรุ่นบ่คุณผู้ชมอยากไปหาเส้นรุ่นบ่
ซื้อบ่ได้ 92 อันว่าซั่น
เพื่อเราปล่อยเลยแล้วเพื่อเราเฮ็ดได้เลยเด้ หลักร้อย
บ่แม่นเราเมาแล้วบ่เบล
จักเฮาก็ไปกินตัวเราเมาเราโอ้ยกินโคกโคกโคก
ว่า <coughs> FC มีไผหมานแน่นอ เป็นจังไดไผซื้อได้แน่แต่ว่าเลขนี่ดังดังคัก มีครั้งนี้ละออกเลขดังเลข ดังคักดังแน่เลข 92
งวดนี้ออกใส่เฮาคักอยู่ไข่อยู่ยังว่าไข่อยู่
แต่ว่าใน
ปูซอยอยู่ ปูซอยเพราะว่าหน้าก็ดีค่ะคุณผู้ชมอยากให้เลขถือเฮ็ดจังไดเลขสิถือ แต่ว่าเมื่อคืนก็คือจังฝัน ก็บ่เป็นเรื่องเป็นราวหยังดอก
โอ้ย ได้ลอตเตอรี่รางวัลเลขท้าย3ตัว1ใบเด้อค่ะแม่รัตมณีฝันว่าเพิ่นเอื้อนไปเอาลอตเตอรี่364656เฝ้าไปเอาเด้อมันสิหมดก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
เฝ้าเร็วๆแม่นอีหลีอ่ะแม่ก็ซื้อลอตเตอรี่อีหลีเบลมันบ่ออกอันนั้น
อืม
มันออกท้าย
แม่นเพิ่นบอกไปหยิบลอตเตอรี่เด้ มันบ่ออกอันเลขท้าย
2 ตัว
มันสองตัวกับรางวัลที่หนึ่ง <coughs> มันออกเลขท้ายลอตเตอรี่สามตัว
เดี๋ยวออกเลขท้ายลอตเตอรี่อีหลีเอ้ย
เอาดีใจกับคุณผู้ชมทุกคน เดี๋ยวเฮาจะไปไสดี แสดงความดีใจกับเซียนรุ่นบ่
เข้าหลายเด้ เข้ามีเซียนอำพี่น้อง เซียนอำ
เซียนอำเลขฝัน เล่าฝัน 5952
เลขฝัน เสื้อสีแดงๆ น่ะ เนาะ
5952 แม่นบ่
แม่นแม่น
เรามันตัดได้ 92 ไงค่ะคุณผู้ชม มันตัดได้ 92 เลขฝันละ เราฝันแม่น
อยู่ไสแน่ล่ะ
ว่ามันเกาะท้ายไว้ก็คือมันอยู่ในนั้นล่ะ เลขนั่นนะ มันอยู่ในนั้นล่ะ
5952 บ่ อันนี้พ่อจ้อยกับเขาอยู่เด้พี่น้อง พ่อจ้อยกับ นี่พ่อจ้อย
ที่พ่อจ้อยล้านเปอร์เซ็นต์ก็เข้านะคะ 0660
พ่อจ้อย พ่อจ้อยก็เข้า
มีผู้ใดถืกกับเลขลับอิสราเอล เอ้ย เลขลับสายเขมรบ่ค่ะคุณผู้ชม มีผู้ใดถืกกับเลขลับสายเขมรบ่
นี่ของเซียนอำนะคะ
ที่เบลได้มางวดแรกแหม เบลได้มางวดแรก เบลลงทางเฟซบุ๊กยอดวิวก็ 2-3 ล้านอยู่เด้ค่ะ แล้วก็ลงทางยูทูบ ยูทูบนี่ลงมื้อที่ไลฟ์สดเซียนบางแค
นี่เด้
แล้วเซียนบางแคเราบ่รับสาย แล้วเบลก็เลยเอาเลขลับสายเขมรให้คุณผู้ชมเบิ่งว่าเบลได้มางวดแรก แล้วมื้อนั้นเป็นมื้อที่เบลแบบ <coughs> เป็นจั่งใดล่ะ เป็นมั่วๆ วุ่นๆ อลิชาก็อยากนอนเป็นวุ่นนะแม่มื้อนั้นนะ ถืกกับเซียนรุ่น <coughs> งวดหน้าขออีกได้จ้า โอ้ย งวดนี้เลขก็ออกงามอยู่ดอก
เลขอัน เข้าทางเฮาอยู่
เลขลับสายเขมรน่ะ ต้องรอทางช่องอ้ายพ่องพ่องอย่างเดียว
บ่แม่น เด้อค่ะ ลับ
โอ้ เลขลับอันอิสราเอล ต้องรอทางช่องอ้ายพ่องพ่องอย่างเดียว
ถ้าลับสายเขมรค่อย
เพราะว่าอ้ายพ่องพ่องเราจะเป็นคนส่งมาให้ทีมงานทุกคน คันคุณผู้ชมไปเห็นอยู่ช่องอื่นที่บ่แม่นทีมงานพวกเบลนะ ที่บ่แม่นเบล แม่นพ่อเฮฮา แม่รัตมณี หรือว่าทีมงานที่เคยลงกันน่ะ ก็อาจจะมาจากสายอื่น
เพิ่นอยากมาตั้งชื่อ
เพิ่นอาจสิมาตั้งชื่อให้มันตรงกัน เพราะว่าเห็นตรงนี้มีกระแส เพิ่นก็สิมาตั้งเป็นกระแสนำจั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าถ้าเฮาบอกว่าปล่อยมื้อใดก็ต้องฟังเฮาว่าเฮาบอกว่าปล่อยมื้อนี้จั่งซี้ แล้วถ้าเห็นช่องอื่นปล่อยก่อนน่ะ คิดไว้เลยว่าคนละสายแล้ว คนละบ่แม่นแล้วจั่งซี้ ให้คิดไว้เลยนะคะ
โอ้ย คุณโยธินเนาะ เราซื้อแต่สามโตว่าซั่น พอจ่ายเครื่องก็เลยบ่ซื้อจ้าว่าซั่น
อ้าวคุณผู้ชมขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ อันนี้ก็มาดีใจซื้อดอกเลขออก ดีใจ
ให้ FC ได้ติดตามไว้ เพราะว่ามีเซียนใดอาจารย์ใดเขาแน่ มีสำนักใดเขาแน่
มันเข้าหลายสำนักแฮงอยู่ เดี๋ยวเนี่ยจักหน่อยกับบ่รู้สิไปไสเดี๋ยวคุยกันก่อน <laughs> คุยกันก่อนจ้ะบ่รู้สิไปไสมันหลายแฮงบ่เห็นแม่ตีพิษหอดมันคือถามหลายเด้อ <laughs> เดี๋ยวบ่ได้ไปหาแม่ตีจักเทื่อเด้อค่ะคุณผู้ชมช่องเบลนะ <coughs> ข้อมูลน้องเบลเชื่อถือได้ จ้ากะถ้ามาจากเบลมันก็ต้องมีที่มาอยู่แล้ว แต่ว่าก็บ่รู้ว่างวดต่อไปมันสิเป็นจังใดคือกันเด้องวดนี้ถืองวดหน้าก็บ่รู้คือกันเด้อค่ะ เพราะฉะนั้นเห็นงวดนี้ถืองวดหน้าทุ่ม
คันสิทุ่มติมันก็บ่อยากให้ทุ่มดอก
น้องเบลไม่มีกลุ่มเหรอคะไม่มีกลุ่มไลน์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ระวังมิจฉาชีพแอบอ้างนะคะ ระวังด้วย ระวังมิจฉาชีพนะคะขอบคุณด้วยค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้าขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ